สวัสดีค่ะ หนิง Karmic Kensho ค่ะ พบกันในรูปแบบของ podcast นะคะ ใน episode ที่หนึ่งนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของถอดรหัสลับตัวเลข ตอนลักษณะหรือบุคลิกของคนตามเลขวันเกิด หนิงก็จะพูดไล่เรียงไปตั้งแต่คนเกิดวันที่หนึ่งจนถึงเกิดวันที่สามสิบเอ็ดเลยทีเดียว ในเรื่องของเลขวันเกิดนะคะ ก็จะบอกถึงความสามารถพิเศษ หรือบุคลิกเฉพาะนะคะให้คุณสามารถเข้าใจผู้คนเข้าใจคนรอบข้างได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยบอกวิธีการหรือ เอ่อ หนทางให้กับคุณในการดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่คุณต้องการได้ เชิญรับฟังกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ นะคะ คุณเป็นผู้นำแห่งความสามัคคีนะคะ คุณเป็นคนอ่อนไหว และก็เป็นคนที่น่าประทับใจเช่นกัน คุณมีสติสัมปชัญญะที่ดีนะคะ มีเซนส์ที่จะสัมผัสความรู้สึกของผู้อื่นได้ แม้ว่าคนรอบข้างนะคะ จะพยายามซ่อนความคิดไว้ภายในใจก็ตาม คุณมักจะดูออกนะคะ คุณจะได้รับอิทธิพลจากสิ่งแวดล้อมของคุณได้ง่าย ทำให้คุณมีอารมณ์ที่ค่อนข้างเป็นศิลปินนะคะ อาจจะมีการขึ้นอยู่กับกระแสลมที่เปลี่ยนแปลงรอบตัวคุณเป็นต้น การสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงรอบตัวนี้นะคะ ทำให้คุณอยากพัฒนาแล้วก็บำรุงตัวเอง ดูแลตัวเองนะคะ ทั้งภายนอกและภายใน คุณจะสามารถควบคุมนะคะ แล้วก็สร้างความสวยความงาม สร้างความกลมกลืน ปรับสมดุล แล้วก็ให้ความรัก พร้อมที่จะรับความรัก หรือการตอบแทนกลับมาเช่นกัน คุณต้องการเป็นคนรักนะคะที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะดูแลเอาใจใส่ ด้วยการแสดงออกด้านการสัมผัสนะคะ การกอดหรือการมอบความอบอุ่น ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาดีๆกับครอบครัว เพื่อนฝูง หุ้นส่วนนะคะ หรือว่าเพื่อน หรือว่า เอ่อ คนรักก็ได้นะคะ คุณไม่ชอบการอยู่คนเดียว พรสวรรค์ของคุณนะคะขึ้นอยู่กับความเข้าใจที่เฉียบแหลม ความเต็มใจที่จะทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาให้กับคนรอบข้าง คุณเป็นผู้มีอำนาจนะคะ เบื้องหลังความสำเร็จ หรือเป็นคนที่คอยผลักดันคนอื่นนะคะ ให้อยู่ตำแหน่งที่สูง และคุณเป็นคนปั้นโครงการ หรือเป็นคนสร้างโปรเจกต์นั้น คุณเก่งเรื่องรายละเอียดนะคะ แล้วก็ค่อนข้างปราณีต มีความสุภาพ มีความถ่อมตัว เป็นคนมีชั้นเชิง มีความสามารถในการโน้มน้าวใจผู้อื่น ด้วยความนุ่มนวลของคุณนะคะ ทำให้คนรอบข้างเชื่อถือฝีมือนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าคุณมีความเก่ง มีความสามารถ ความเซนซิทีฟหรือความอ่อนไหวของคุณนั้นทำให้คุณรับรู้บรรยากาศและความรู้สึกของคนรอบข้างได้ เพราะฉะนั้นคุณต้องพัฒนาความสามารถนี้นะคะ ให้เข้มข้นมากขึ้น มองเห็นสัจธรรมที่แท้จริง คุณสามารถเป็นกาวผสานหรือเชื่อมรอยร้าวต่างๆ หรือการสร้างความสามัคคีต่างๆอีกทั้งคุณสามารถทำธุรกิจนะคะ ที่สำเร็จแบบเงียบๆนะคะ ไม่กระตกกระตากก็ได้ สรุปแล้วนะคะ คนที่เกิดวันที่ ยี่สิบ เนื่องจากความอ่อนไหว แล้วก็การที่มีเซนส์สัมผัสสิ่งรอบข้างได้ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คุณอาจจะซึ้งเมื่อเจอเรื่องราวที่สะเทือนใจ แม้กระทั่งการดูภาพยนตร์ก็ตามนะคะหรือการที่คุณไว้ใจใครมากๆ ก็อาจจะทำให้ชีวิตคุณเสียสมดุล เพราะฉะนั้นคุณต้องจัดการเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ สรุปแล้วคนวันที่ ยี่สิบ เนี่ย ก็จะเหมาะกับอาชีพบริการ การดูแล การเทคแคร์ การรักษาพยาบาลก็ได้นะคะ หรือการที่ต้องฟูมฟัก หรือเกี่ยวกับเรื่องของธรรมชาตินะคะ อย่างเช่นต้นไม้ใบหญ้าที่ออกดอกออกผลเกี่ยวกับผักผลไม้ การดูแลบ้านเรือน ดูแลความเรียบร้อยต่างๆ ก็เหมาะกับคนเกิดวันที่ ยี่สิบ ค่ะฟังจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเลขวันเกิดของคุณนะคะ สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ